สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนนะคะแพรพิมรดาค่ะ
แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ
โอ้โห พี่แป๋วค่ะ เรามาเจอกันแบบนี้ขออัปเดตข่าวในวงการที่มันร้อนแรงแล้วน่าติดตามหน่อยได้ไหมคะ
<coughs> อ่ะร้อนข่าวแรกก็เรื่องของคดีแชร์ลวงโลกค่ะ FOREX-3D คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ค่ะ
น้องเพชรจ้าค่ะเขาไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ค่ะคือดีเจเพชรจ้าเนี่ยเขามีเส้นทางทางการเงินเชื่อมโยงกับคดีแชร์ลูกโซ่ FOREX-3D ของนายอภิรักษ์โกธิคนนี้แพรก็คืออดีต CEO และผู้ต้องหาแชร์ FOREX-3D ปัจจุบันอยู่ในเรือนจำนะ
ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะว่าพี่เพชรจ้าเนี่ยเขาเดินทางไปให้ปากคำในฐานะพยานย้ำพยานนะคะไม่ใช่ผู้ต้องหาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เพชรจ้าเขาได้มีการชี้แจงผ่านอินสตาแกรมไปแล้วนะคะว่างงมากตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ตอนไหนเพราะตัวเองเนี่ยไม่รู้จักกับนายอภิรักษ์มาก่อนไม่เคยลงทุนแชร์ดังกล่าวใดๆเลยจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่านายอภิรักษ์เคยโอนเงินจำนวน
ค่ะ
50,000 บาทเข้าบัญชีดีเจเพชรจ้าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2561 หรือเมื่อ 5 ปีที่แล้วพี่เพชรจ้างงเลย
เป็นเราเราก็งง
และ แต่พี่เพชรจ้าเขามีวิธีค่ะเขาลองกลับไปค้นดูในอินสตาแกรมตัวเองแล้วก็เห็นว่าเอ้ย
ค่ะ ใช่ใช
ค่รั้งหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอรูปตัวเองนะคะว่าโพสต์โปรโมทโชว์รูมรถหรูเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2561 ซึ่งมันตรงวันกัน และยังไงต่อคะแม่
ก็ดูอย่างนี้เราก็เรียกว่ามีหลักฐานชัดเจนแล้วนะคะ ได้รับการติดต่อไอ้งานตัวเนี้ยคุณผู้ชมงานที่เขามาทำงานให้เนี่ยไอ้รูปรถเนี่ยนะคะเขาติดต่อเข้ามาทาง direct message ของทาง IG อะค่ะ
ค่ะ
ว่าจะจ้างให้ไปโปรโมทโชว์รูมรถหรู ในจำนวนเงิน 50,000 บาทซึ่งตัวเพชรจ้าเนี่ยเขาก็รับงานตามปกติโดยไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนคนไปรับจ้างงานปกติจ้างมา 50,000 แล้วก็ไป
ก็เหมือนมีคนจ้างงานเราเราก็รับปกติเลยซึ่งพี่เพชรจ้าเขาย้ำนะคะว่าเรื่องไม่ดีหลอกเงินชาวบ้านผมไม่มีวันทำเด็ดขาดครับ
อย่างนั้นเลย แล้วเดี๋ยวคืบหน้าเรื่องราวของเพชรจ้าเป็นยังไงพีทกีกีก็จะมารายงานให้พวกเราได้รู้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
อดใจติดตามนิดนึงติดตามกันได้ในทุกช่วงของนายเอนเตอร์เทนนี่แหละ
ใช่แล้วนี่เป็นเรื่องของคดีความแต่ข่าวต่อมาระทึกไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
เคยติดอยู่ในลิฟต์ไหม
หนูว่าไม่เคยแบบด้วยประสบการณ์ตรงแต่ก็จะได้ยินข่าวจากคนนู้นคนนี้คนนั้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ล่าสุดได้ดูกันหรือเปล่าเคลลี่ธนะพัฒน์ ได้มีประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตโอ้ฟังเหมือนประสบการณ์ที่ดีไม่ใช่นะมันเป็นประสบการณ์ที่ชวนให้ตกใจมากเลยคือเหตุเกิดที่คอนโดย่านสาทรค่ะคุณเขาลงมาจากชั้น 54 แล้วพอมาถึงชั้น
ค่ะ
9 ระหว่างชั้น 10อะค้างอยู่แบบนั้นน่ะ
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือภาพที่พี่เคลลี่ถ่ายนะขณะที่กำลังติดลิฟต์อยู่เลยนะคะ แล้วก็แชร์ว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกจริงๆ ตอนก่อนจะมีคนมาช่วยนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโห panic เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวที่แคบอยู่แล้วนะคะ แล้วคาดว่าลิฟต์เนี่ยน่าจะกำลัง reset ระบบ คือมันมีแอร์อยู่แหละ แต่แอร์เนี่ยมันเบาๆ ส่วนสัญญาณโทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลย แล้วเหตุการณ์ที่ติดอยู่ในลิฟต์เนี่ยมันผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะก่อนจะมีคนมาช่วยอะแม่
มันคือครึ่งชั่วโมงที่ยาวนานนะสำหรับคนที่ติดอ่ะคุณเคลลี่เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเขาเองเคยฝันด้วยนะว่าตัวเองอ่ะ ลิฟต์ตก
อ้าวหรอ
หนักเขาอีกอันนี้ก็เลยถือเป็นการฟาดเคราะห์คือก่อนหน้านี้เขาก็ไปทำบุญใหญ่มากับพี่จาพนมแล้วด้วยคือก็เป็นไปได้นะอันนี้เราก็วิเคราะห์เอานะว่าไอ้ที่ลิฟต์เป็นอย่างนี้อาจจะเป็นบอกฝนตกไหมไฟน่าจะตกด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บล่าสุดทีมข่าวของเราก็เลยได้โทรไปพูดคุยกับพี่เคลลี่
ใช่
ไปสอบถามว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะงั้นไปฟังพี่เคลลี่กันค่ะ
ซึ่งปกติ ลิฟต์เนี่ยโชคดีอย่างคือลิฟต์ปกติจะไม่มีคนร่วมลิฟต์ด้วยเพราะลิฟต์จะเป็นลิฟต์ส่วนตัวที่แบบขึ้นไปที่ห้องเลย แล้วพอดีก็มีไปหยุดอยู่ตรงลิฟต์ที่เป็นส่วนไปชั้นที่เป็นส่วนกลางก็มีคนเข้ามาก็เลยยังมีเพื่อนเข้าลิฟต์ด้วยลิฟต์อ่ะมันกระตุกคือมันเหมือน กระตุกสามครั้งสามครั้งอ่ะมันปึ้งปึ้งปึ้ง แล้วมันก็หยุด พอมันหยุด ก็ ตกใจนิดนึงแต่ไม่ได้คิดว่าลิฟต์จะตกอ่ะก็คือมันก็กระชากอ่ะมันกระตุกนึกว่าถึงชั้นเราผมลงไปชั้นหนึ่งนึกว่าถึงแล้วทำไมลิฟต์มันจอดแรงจัง
ค่ะ
แต่พอดีคนที่ร่วมที่เขาอยู่ในลิฟต์ด้วย เขาบอกอ้าวเอาแล้วลิฟต์ค้างผมว่าอ้าวลิฟต์ค้างผมเป็นคนที่ไม่ชอบที่แคบด้วย
ค่ะอืม
ก็เริ่มแบบเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร panic แบบวิตกกังวลก็เริ่มแบบโอ้หายใจไม่ออกเริ่มอึดอัด แต่ก็บอกอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีเดี๋ยวมีสติมีสติเดี๋ยวมีคนอยู่ด้วย ก็พยายามมันก็ทุบทุบทุบปึ้ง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 ก็ตะโกนเรียกเรียกเรียกคนทุบทุบทุบพอเรารู้ว่าเราติดต่อใครไม่ได้มันก็เริ่มน่ากลัวแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็เริ่มแบบโอ้โหมันที่แคบติดต่อคนไม่ได้ไม่ได้เช็คเรื่องของเวลาแต่น่าจะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
โชคดีว่า อย่าง พอดีคุยก่อนที่จะเข้าไปในลิฟต์คุยกับ พลอยอยู่คุณพลอยช่วยแฟนอยู่
ค่ะ
แล้วเขารู้ว่าเราเข้าไปอยู่ในลิฟต์ใจอ่ะเราก็ต้องมีสตินิดนึง
ค่ะ
เราก็ อย่าตกใจอย่าตกใจแล้วก็พูดกับตัวเองคิดอยู่ในใจว่าโอเคอย่าตกใจไม่เป็นไรคือมันเป็นเรื่องแปลกผมฝันตั้งแต่เด็กฝันและฝันบ่อยมากว่า
ค่ะ
มีฝันว่าลิฟต์ตก
อืม
กับสองอย่างลิฟต์แบบลิฟต์ตกลงมากับลิฟต์ขึ้นและไม่หยุดแล้วก็ทะลุ
อ
ผืมนี่มันคือฝันผมที่ผมเป็นอะไรฝันที่เป็น
ม
ฝันที่ฝันบ่อยมากเรื่องนี้ ก็เลยแบบยังขำอ่ะถึงบางทีก็พอมีคนมาช่วยก็เลยหัวเราะได้ว่าโอเค นี่มันเป็นเหตุการณ์เราคิดกับตัวเองนี่เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยฝัน กลัวหรอกครับเพราะเรามันเลี่ยงไม่ได้หรอกการขึ้นลงลิฟต์มันเป็นอะไรที่ ชีวิตเราที่เราต้องเข้าลิฟต์อยู่แล้วเราไม่ถึงขั้นกลัว แต่ก็มีระแวงนิดนึงคือ ว่าแบบเอ๊ะ เข้าแล้วก็ จะยังไงคือ ตอนเนี้ยเวลาทุกครั้งที่ขึ้นลิฟต์ลงถ้าขึ้นไปชั้นสูงเลยเราจะโทรบอกแฟนโทรบอกคุณพ่อโอเคผมขึ้นลิฟต์แล้วนะ <laughs>
เนี่ยพอเรามาฟังคนที่มีประสบการณ์ที่เขาผ่านมาแล้วเสียงมันก็เลยไม่ได้ดูตื่นตระหนกนักแต่เอาจริงๆเหตุการณ์การติดลิฟต์นี่มันเป็นเรื่องน่ากลัวมากเลยนะพี่แป๋ว
คือเราไม่อยากจะนึกตอนที่แบบแล้วถ้าเกิดว่าแอร์เสียแล้วเกิดว่าไม่มีอากาศแล้วอยู่กันหลายคนแล้วมีการตื่นตระหนกแล้วอากาศก็ถูกใช้ไปคือดูมาในหนังอะในหนังก็เป็นอย่างนั้น
นี่ไม่ได้เป็นแค่ในหนังนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอีกข่าวหนึ่งที่มีคนติดลิฟต์กว่า2 ชั่วโมงแล้วเกือบหายใจไม่ออกอะ
น่ากลัวนะ
แต่คุณผู้ชมพี่แป๋วหนูว่าเหตุการณ์พี่เคลลี่มันทำให้เราเนี่ยสอนเรื่องหนึ่งเลยรู้ไหมว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของสติ
ทีนี้เรามาดูนะคะสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในลิฟต์ปกติแล้วอะลิฟต์แทบทุกตัวเนี่ยจะมีแอร์แต่เราก็ไม่รู้หรอกในสถานการณ์นั้นเกิดว่าไฟตกหรือเกิดอะไรก็แล้วแต่เกิดแอร์ไม่ทำงานเราต้องทำยังไงอันดับแรก
ทำยังไงคะ
ผ่อนคลายเสื้อผ้าก่อน
อ๋อนี่คือหนูแบบ
เดี๋ยวแน่นเดี๋ยวแน่นหายใจไม่สะดวก
โอเค
stun เลยเห็นไหมสติ
ฉัน นี่ขนาดอย่างเงี้ยยังคิดไม่ออกนี่หนูจินตนาการหนูยังไปไม่ออกเลยยังไงต่อแม่บอกมาเลย
แค่จินตนาการนะ แล้วก็ยังมีอีกคือเราแบบไม่ให้นั่งไม่ให้นอนเขาให้ยืนนิ่งๆแล้วก็พิงด้านหลังไว้แล้วพยายามอย่าทำอะไรทั้งสิ้นในระหว่างที่รอ
หนูไม่สามารถเต้นรอได้ใช่ไหมคะ
please อย่าถ้าเอาแบบในหนังเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ก๊าซเยอะแล้วเกิดแอร์ไม่ทำงานนึกออกป่ะไหนจะอุณหภูมิแล้วทุกอย่างเราต้องนิ่งแล้วก็เรียกสติก็อันนี้ให้
อ๋อ
memory กันเอาไว้เพราะว่าบังเอิญว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ใช้ลิฟต์กันเยอะนะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นก็ให้เรารับรู้วิธีเบื้องต้นไว้ก่อน
ใช่เราไม่รู้เหตุการณ์จริงๆนะคะว่าวันไหนเนี่ยมันจะมีกรณีฉุกเฉินเกิดกับเราบ้างก็ให้เคสต่างๆที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยสอนเราเรียนรู้แล้วเก็บเป็นความทรงจำก่อนแล้วเดี๋ยวพอไปเจอเหตุการณ์จริงเราจะได้รอดไง
ใช่ไหมคะแล้วก็ความทรงจำ <laughs> ความทรงจำอีกหนึ่งเรื่องก็ไม่ได้อยากจำอ่ะแต่ว่าดูบ่อยแล้วยิ้มตามบ่อยก็น่าจะจำแล้วแหละเป็นเรื่องยิ้ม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 ย่านเขาใหญ่
เนี่ยเราก็แบบเอาฉีกจากเรื่องนึงมาอีกเรื่องนึงคือเรื่องเนี้ยอาจจะตื่นตระหนกแต่เรื่องเนี้ยอิจฉาตาร้อนเลยนะ
มันคนละมุมกันเลยไง
อิจฉาตาร้อนเลยเพราะว่าอ่ะใครไม่ใหญ่เขาใหญ่ใครไม่รักเขารักกันนี่คุ
อาจา
ณ
น้องใบกับนายณภัทรนี่เป็นทริปเขาใหญ่
เขาเป็นแบบ one day trip ที่ทำให้เขาใหญ่เนี่ยกลายเป็นแบบมดเนี่ยขึ้นไปตอมทั้งจังหวัดแล้วนะตอนเนี้ย
มันน่ารักดีนะคือเรื่องของเรื่องเขาก็ไม่ได้นัดจริงนัดจังอะไรคือใบเฟิร์นเนี่ยเขามีแผนว่าเขาจะแบบไปอ่านบทละครที่เขาใหญ่อยู่แล้วเขาก็เลยเชิญนายณภัทรมาด้วยชวนกันมาแล้วเขาก็ต้องมาแหละเพราะคู่นี้เขาไม่ได้เจอกันบ่อยคือต่างคนต่างงานยุ่งว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบ moment ที่จะไปแบบเตรียมตัวเป็นการแบบเขาเรียกอะไรนะเตรียมงานของตัวเองอะ
เตรียมงานใช
แต่พออยู่ด้วยกันมันก็เลยมี
่
moment หวานที่ทำให้เราเนี่ยจิกหมอนกันคุ
ใช่ไหนจะหลุดเบาๆคำว่าที่รัก
ณ ที่รัก
ไหนจะ
ไหนจะป้อนข้าวกัน
คือแต่ละอันเนี่ยเจ้าตัวเขายังไงไม่รู้แต่คนดูอย่างเราเนี่ยยิ้มแล้วยิ้มอีกนะคะ
ใช่ค่ะคุณพอเขามี moment ที่เขาใหญ่แล้วพอเขากลับมาทำงานที่กรุงเทพนะคะหนูใบเฟิร์นเนี่ยพอได้เจอนักข่าวเนี่ยเอ้า เราก็ต้องมาถามก็ต้องมาพูดคุยถึงว่าคุณยังไงคะมีคำเรียกแทนกันเอ๊ะที่รักเรามีคำอื่นหรือเปล่า
<laughs> มี เขาก็บอกเขาก็แทนกันมีน้องใบมั่งน้องเฟิร์นมั่งก็
แม่
คำไหนก็ได้อะ
น้องใบกับน้องเฟิร์นเนี่ยคือนายเนี่ยเรียก
เออ
น้องใบเฟิร์นแต่เราเนี่ยอยากรู้ว่าใบเฟิร์นที่หลุดเรียกคำว่าที่รักกับนายมาแล้วเนี่ยมีคำอื่นอีกหรือเปล่า
เออ ว่าจริงด้วยอ่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาฟังใบเฟิร์นตอบกันนะคะแต่ว่าเรื่องของดราม่าก่อนหน้านี้เรื่องที่แม่หมูพิมพ์ผกามีการ unfollow IG คุณผู้ชมยังนึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องนี้เราก็ได้ถามน้องใบเฟิร์นมาเหมือนกัน
ซึ่งเฟิร์นเนี่ยเขาก็ตอบเคลียร์มาเรียบร้อยตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าอุ๊ยไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรใดๆเลยที่เป็นแบบปัญหากับแม่หมูก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเรื่องราวภายในครอบครัวเขาและที่สำคัญนอกจากยืนยันในเมื่อตอนที่มันเกิดเรื่องแล้วณช่วงใกล้ๆที่ผ่านมาอย่างวันแม่อย่างเงี้ย
ฮะ อ่ะ
เขาก็มีการแบบไปเจอกันนะแม่หมูกับน้องใบเฟิร์นนะมีการแบบให้ของกันด้วยเพราะว่าใบเฟิร์นไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมาก็เอาของฝากเอามาให้แม่หมูอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม ใช่ ทุกอย่างก็ดูเป็นไปได้ดีนะคะเอางี้ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงใบเฟิร์นเป็นผู้อธิบายกันเต็มๆดีกว่า
ค่ะ
ช่วงที่เฟิร์นกลับจากญี่ปุ่นก็เตรียมซื้อขนมมาแล้วก็เอาไปให้แม่ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา เป็นยังไงคะแบบเจอกันบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะคะก็ทุกอย่างก็มันอยู่ในขั้นตอนแล้วก็เวลาเนาะส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาดีกว่า แต่ว่าเราก็ยังไปแวะเวียนไปเยี่ยม สำหรับหนูก็ยังโอเคเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวมันก็มีหลายคำมันก็ไม่ได้เรียกแค่คำนี้เรียกชื่อก็ยังมีอยู่
แล้วพอเรียกทำไมต้องเสียอาการขนาดนั้นน่ะ
ก็เรา นั่นแหละก็ไม่ตั้งใจจะเรียกหรอก แล้วก็ไปไล่ฟังด้วย กะให้คนแท็กอะคิดผิด
ทำไมอ่ะ
เราผิดเองตอนแรกเราก็พูดออกไปแต่กลัวเผื่อมันเบาเงี้ยเผื่อไม่ได้ยินเขาก็ชอบทุกคำที่เขาเรียก
อ๋อ
แล้วเขาเรียกอะไรบ้างอาทิเช่น เฟิร์น
ที่รักไหม
ใบ พอแล้วไปถามเขาแล้วกันเราอาจจะไม่ได้คิดว่าคนดูรอฟังเราอะแล้วบางทีมันก็แบบเพลิดเพลิน
เนี่ยมันมีที่เขาเรียกกันแต่เขาไม่บอก
ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้องแอบได้ยินเขาสักวันหนึ่งอะ
ครั้งหน้าจะส่งพีชกีกีกับเจ๊วาหวาไป
เอาสิพูดถึงเจ๊หวาหวาคุณผู้ชมถ้าอยากดูว่าเจ๊หวาหวาเนี่ยโดนผู้ชายลุมแล้วเป็นยังไงพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เห็นค่ะ
พี่แป๋วคะหนูขอเป็นตัวแทนคนดูต้องถามแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ๊หวาหวาปกติเนี่ยมีแต่ไปถามคนนู้นคนนี้วันนี้โดนรุมคืออะไรคะ
ต้องใช้คำว่าโดนลุมหนุ่มๆวง
ยังไงอะ
PERSES เข้ามาคุณผู้ชมก็ลายล้อมไปสิเจ๊หวาหวาเราจะต้องมีอากับเกลียยังไงดูกันเลยค่ะ
มาไหน
เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาและใครกับห้าหนุ่ม PERSES ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงเธอซิงเกิลอะซิงเกิลเธอฮอตมากเต้นกันทั่วทุกเมือง
ผมก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลมาครับผมชื่อเพลงว่าน่ารักน้อยลงหน่อยครับผมหรือว่า Cuteless ก็
อุ้ยเธอฉันเขินอ่ะ
ชื่อเพลงครับพี่
ซื้อเพลงว่ะอะไรอ่ะ ช็อต feel สุดเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเพลงเธอฉันอยากรู้กระเป๋าเธอแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนต้องเดินส่งเดินสายไงเธอ
ได้เลยครับผมเอาใครก่อนเลยครับ
คนแรกเลยใกล้ตัวเลยฉันพร้อมล้วงแล้ว
ล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋า
แต่กระเป๋าผมบอกเลยบอกไม่ค่อยมีอะไรครับแบบ
อ่านกันข้ามไปเลยค่ะ
ลองเปิดดูก่อน
ลองเปิดดูก่อนนะคะคุณ
หมวก PERSES นะครับ
ก็ต้องมีเนาะ
แบบเวลาแบบหัวยุ่งๆอย่างเงี้ยครับก็ใส่หมวกได้
อ๋ออำพรางไว้ก่อน อำพรางความหล่อ อ่ะชิ้นต่อไป เธอมันยังไงอ่ะฉันเข้าใจอ่ะอย่าเพิ่งเธอ
อันนี้คืออะไร
เออฉันอยากรู้ฉันเห็นมันเด่นมากเลยอ่ะ
จบ ลืมออก
คือเหตุการณ์มันเกิดมาจากที่แบบเขาบอกว่าถ้าแบบคนย้อมสีผมมาแล้วใช้หวีอย่างเงี้ยมันจะใช้แบบดีมันจะหวีดีครับผมก็เลยกดสั่งไปในแอปแอปหนึ่งครับแล้ว สรุป ได้ลายนี้มา
เธอเลือกโดยเฉพาะเลยเรื่องนี้
มันเหมือนตอนแรกผมดูมันก็เป็นสีแบบสีพื้นสีดำสีขาวเงี้ยแต่แบบ พอมามันเป็นแบบลายสุ่ม
ไม่ปาล์มพี่มิชหรอก
คือพอถือปุ๊บมาโทรขัดลุกบอยแบนด์เลยอ่ะ
ไม่เข้ากับเพลงนี้ไงครับว่าน่ารักน้อยลงหน่อย
เรียกว่าติดปีกมาเลย สีชมพูเลย
มาตั้งแต่เพลงแรกแล้วนะ
จะเป็นถุงขุมทรัพย์ครับที่แบบมีหลายอย่างมาก
เธอแล้วไม่เธอเอาทุกอย่างมันยัดนี้หมดเลยอ่ะ
มีอะไรบ้าง
แบบ
กระเป๋าตังค์
มันจะได้หาง่ายๆ
ผมยังไม่เคยเห็น
อันนี้เหรียญ
เออเงี้ยกระเป๋าตังค์หนุ่มฮอตเหรอ
งานค้าครับงาน
ครับครับ
ครับอันนี้คือขาดแล้วนะคะ
ก็ยาดมครับ
เออทุกคนต้องมีอ่ะทิกกงทิกเกอร์ก็มีของเธอ
เซต
ทำไมฉันไม่มีอ่ะ
จะเอาไหมจะเอาไหมครับเดี๋ยวเอามาให้
ฉันดมต่อเธอเหรอ เป็นยาดมมือสองนี้เหรอ
ก็มีกระเป๋าตังค์ครับ
หนุ่มฮอตไงเธองานโชว์เยอะแยะ วันวันนึงเป็นแสนแน่ๆพกมา
ไม่มีสักบาท
แบงค์20
ส่วนใหญ่เก็บแบบบัตรประชาชนบัตรอะไรต่างๆอย่างสุดท้ายก็ เครื่องรางครับ
ต้องมี
ใช่ครับที่ไปไต้หวันมาก็ซื้อมาครับเครื่องราง ก็เลยแบบพกติดกระเป๋าไว้ครับ
เขาบอกช่วยอะไร
มีช่วยเรื่องความรักครับแล้วก็เรื่องการงานครับ
ความรักคืออะไร
ความรักจะให้ทุกคนรักพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆครับ
เฮ้ยเขาแบ๊วหมดเลยทุกอย่างอะเธอ
กุญแจห้องแล้วแบบอันนี้เป็นคีย์การ์ดแม่ซื้อให้
บอกแม่ขอไลน์นี้วันหลังอะ
โอ้โหตะเปิดมาไม่มือเดียว
อะไรอะช่องใหญ่กดมาคือเอ้ายังไงอะไหนของ
ขวดน้ำครับผมเอาไว้เติมน้ำกินตอนซ้อม มีนี่ครับ
เสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนก็แบบว่าเผื่อแบบพกมาแล้วแบบเผื่อแบบเดินเดินอยู่แล้วฝนตกก็จะได้หยิบมาใช้
อ๋อมีการเตรียมความพร้อม
เวลาพวกผมขาดของอะไรเราจะมาหาที่เนเราแบบเอ้ยเนมีอันนี้ให้ยืมไหมมีอันนี้
มีทุกอย่างเลย
จริงๆมีร่มด้วยแต่ว่าร่มเพิ่งพังไปเมื่อวันก่อนลมมันแรงวันก่อนลมแรง
แฟนคลับ PERSES ค่ะต้องการร่มนะคะ
ถุงใส่กล้องฟิล์ม
ดูหน่อยดูหน่อย
อันนี้ก็จะหมดแล้วก็เลยพกไว้เผื่อแบบถ่ายเล่นๆปกติผมจะมีพก พวกถุงครับถุงพลาสติก
ทำไมอ่ะ
เอาไว้แบบว่าใส่พวกเวลาเราซื้อข้าวหรืออะไรเงี้ยผมก็เอาถุงพลาสติกไปใส่
ไม่ได้ใช้
ผู้ชายรักโลกเธอ
คือเนเขาจะเป็นคนประหยัดมากครับผมแบบว่าแบบเขาจะใช้ของจนกว่าจะพังทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าทุกอย่างแล้วก็มีของมีถุงพลาสติกคอยใช้
ใช้ซ้ำครับ
ใช้ซ้ำ
ใช่เพราะว่า
แล้วเมื่อกี้ที่เห็นคือกี่รอบละ
ก็หลายอยู่ <laughs> ก็เป็นปีอยู่ครับอันนี้
ฮะเธอ
ใช่ผมพกมาตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่
อายุ3 ขวบอ่ะ
ตั้ง
ไม่เคยหายเลยเหรอ
มันก็มีหายบ้างแล้วก็มีเติมสต็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ยืดอกพกถุง
พลาสติก
พลาสติก ต่อไปเลยค่ะคุณ
กระเป๋าคุณหน่อยพี่จ๋า เยอะกว่า
ต้องแบกบ้านเหรอ
เหมือนทำเพลง Rearrange แล้วก็เหมือนเป็นคน เวลามีงานอะไรผมก็จะเป็นคนทำ backing track แล้วก็ส่งให้ค่าย
ถ้าเครื่องนี้หายอะเธอ
ก็จบเลยครับ อันนี้ครับแบบว่า
ผ้าปิดตา
ใช่แล้วก็จะมาคู่กับอันนี้เป็นแบบเซตแบบเซตความเงียบ AirPods ครับ แล้วก็มีอันนี้แว่นตากันแดดไว้พกเวลาขับรถครับ
ใส่แล้วหล่อเลยไหมคะคุณ
ใส่แล้ว
ก็ต้องมีเนาะมีเนาะ
มีมีดโกนหนวดครับ คือผมเป็นคนที่หนวดขึ้นง่ายมากครับเวลาแบบว่าก่อนแต่งหน้าอะไรก็จะแบบก็จะโกนหนวดก่อนเลยครับ
โต๊ะเต็มแล้วครับคุณขา คนต่อไปเลยค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหนักเพราะอะไรด้วยพอมันมีช่องเยอะผมก็เลยเหมือนแบบ
แต่ทุกช่องเหรอ
แล้วจำได้ป่ะว่าเก็บอะไรไว้ เพราะว่าเวลาอารมณ์เสียมองหน้าน้องจะได้ไม่อารมณ์เสีย จะแบบ
มันต้องติดตัวไว้
โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
ฉันรู้การถูกรุมของเจ๊หว่าหว่าแล้ว
นั่นไงก็นั่งยิ้มละไมอ่ะสะบัดผมไม่หยุด
แต่เมื่อกี้หนูเห็นว่ามันยังไม่ครบเลยนะเจ๊
ไม่ครบหรอกมาตั้ง 5 จบยังไงไหวต้องรอ EP 2 คุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเราก็มาดูกันว่ากระเป๋าของหนุ่มๆเหล่านั้นที่เหลืออยู่จะมีใครบ้าง
ใช่ค่ะ แต่วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยมิวสิกวิดีโอนะคะ Rainy Days ของหนุ่ม BTS นั่นเองค่ะ
นะคะ แต่ตอนนี้เราก็ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ